ลงมาแล้วนะครับ HONDA HR-V นะครับ มาเมื่อกี้เองนะเมื่อเช้า ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะเกียร์ลงมาแล้วนะครับ เปลี่ยนสายพาน CVT นะครับ วันเดียวเสร็จรอรับได้เลย งานด่วนงานไวนะครับ อะไหล่พร้อม บุคลากรพร้อมนะครับ ความชำนาญมีนะครับทำกันเกือบทุกวันนะครับ เปลี่ยนสายพาน CVT ลูกค้าไปถ่ายน้ำมันเกียร์นะฮะพบเศษเหล็กเศษสายพาน ติดน็อตถ่ายออกมานะครับ อ่ะงานด่วนงานไวไม่ต้องจอดข้ามวันแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะ อันนี้มาเมื่อเช้านี้นะเริ่มสตาร์ทตอนแปดโมงเดี๋ยวเรามาดูกันเสร็จกี่โมงนะครับ นะครับ มาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเกียร์ลงแล้วนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ ตระกูล Honda นะครับ CVT ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะครับ วันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะฮะ งานด่วนงานไวนะครับ อันไหนด่วนได้เราก็ด่วนให้นะครับนะรุ่นไหนด่วนไม่ได้ก็ต้องรอหน่อยนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ เป็นบางรุ่นนะด่วนได้เป็นบางรุ่นนะครับ นะครับ โทรสอบถามแจ้งอาการ ก่อนเข้าซ่อมกันได้นะครับ จะได้วางแผนถูกนะว่า วันเดียวเสร็จหรือกี่วันเสร็จนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส HONDA HR-V นะ เกียร์ CVT อันนี้เลขไมล์สามแสนมาได้ไกลอยู่นะครับ ปกติแสนต้นๆนี้ก็เริ่มก็ขาดกันแล้วนะแสนต้นๆก็ขาดแล้ว อันนี้เลขไมล์มาสามแสนเลย คุ้มแล้วนะได้กำไรแล้วนะ ประหยัดค่าซ่อมไปได้ สองรอบเลยนะเท่ากับซ่อมสองรอบนะถ้ารถปกตินะส่วนใหญ่นะส่วนมากที่มาหาเรานะครับ แสนต้นๆ ขาดแล้วนะครับ อันนี้สามแสนนี่ได้กำไรนะสองรอบแล้วนะได้กำไรค่าซ่อมสองรอบแล้ว วีระคาร์เซอร์วิส